สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งง่ายๆห่อข้าวต้มครับ ห่อข้าวต้มไว้ใส่งานบุญครับ เป็นบุญพระเวทเดือนห้านะครับ ก็เหลือบ้านนี้บ้านเดียวครับ คือบ้านของผมนี่แหละ เอาบุญใส่สงกรานต์มือมือเฮือนี่ละ ก็เป็นประเภทนี้นะครับห่อข้าวต้มก็ใส่ใส่บุญนี่แหละ มาเบิ่งวัตถุดิบครับในการห่อ มีกล้วยสุกครับ เป็นชิ้นแล้ว กับถั่วลิ้นต้ม ปนกับข้าวสารเหนียว พูด ที่ห่อแล้วครับ มาดูวิธีการห่อ เอากล้วยไฉ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ